หนึ่งครั้งครับ
อ๋อค่ะ
เมื่อเช้านี้นะครับ
เพราะเพราะถ้าเป็นในเมืองมันก็จะมีวันอังคารวันพฤหัสวันเสาร์อะไรอย่างเงี้ย
เมื่อเช้าก็มีพี่น้องประชาชน พี่น้อง
ขนาดภาพรวมแบบ ทั้งประเทศระดับประเทศหรือระดับจังหวัดเองก็ยัง
ก็คือว่าเมื่อวานเนี่ยในขณะที่ผมผู้กำกับและการร้อยเวรปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่โรงพักนะครับ
อืม ค่ะ
ก็ได้รับแจ้งจากเจ้าพนักงานผู้
จำบุรีรัมย์นี่แหละ
คุณพี่ผู้ชาย
จอร์จค่ะ
คุณจอร์จนะ
ศูนย์แปดหนึ่ง
น่าจะถึงอยู่นะ
อืม
มันเยอะนะแม่ เยอะจริงๆแม่ค้าเยอะ
มันก็จะมีทั้งรถพ่วงรถอะไรใช่ไหมมีตั้งโต๊ะด้วย
อืมรถพ่วงรถยนต์รถ
พี่ชื่ออะไรนะคะลานี่ลอลิงเหรอคะ
ลอลิงค่ะ
ค่ะอายุเท่าไหร่นะคะ
อายุสี่สิบเอ็ดปีค่ะ
ค่ะ ต้องต้องลองประสานดูอะค่ะ มาถึงแล้วใช่ไหมคะ
ต้องช่วยกันเนาะสังคมเรา
เป็นส่วนรวมเนาะอืมไม่ใช่คนใดคนหนึ่ง
ใช่ อืม
ใช
ประชาชนได้
่
ก็ขายที่หน้าบ้านตัวเอง
แต่ไม่ให้ไปรวมตัวกันเยอะๆแค่นั้นเอง
ใช่หน้าบ้านตัวเอง
อืม
มีเจลล้างมือให้
ค่ะ
มีแมสให้ เพื่อป้องกัน
อืม
เชื้อไวรัสครับ
ค่ะ
ครับ
มันก็เหมือนเป็นการขอความร่วมมือมากกว่าใช่ไหม
ยังไงก็ฝากประชาสัมพันธ์ให้ด้วยครับหมายก็คือว่า
ได้อืม
ไม่ได้ขออนุญาตไม่ผ่านการตรวจของเจ้าที่สาธารณสุข
ค่ะ
ไม่มีสุขพูดง่ายๆนะฮะคือว่าไม่ถูกสุขลักษณะ หลังจากที่เราได้รับแจ้งนะครับ ผมและร้อยเวรก็ไปตรวจสอบดู
อืม
ก็ได้ใช้โทรโข่งทั้งโทรโข่งของ เจ้าหน้าที่
ค่ะ
สาธารณสุข
ค่ะ
และก็ ไมค์โทรโข่งที่อยู่ประจำรถโลกประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนว่า
ค่ะ
ตอนนี้สถานการณ์ แพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นั้นค่อนข้างที่จะ
ค่ะ
น่าวิตกในหลายพื้นที่
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นจึงประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนปฏิบัติตามนโยบายของคณะกรรมการ ควบคุมโรคติดต่อจังหวัดที่ประกาศไม่ให้มีคนชุมนุมเกินห้าสิบคนโดยเฉพาะตลาดนัดคลองถมต่างๆในพื้นที่
อืม
ทีนี้คำสั่งมันเพิ่งมาวันที่สิบหกแล้วก็ เพิ่งเป็นเรื่องเร่งด่วนพี่น้องประชาชนหลายท่านก็ไม่ทราบ
อืม
พ่อค้าแม่ขายก็ไม่ทราบ
อืม
แล้วก็ หนังสือที่ส่งมาเป็นทางการจากท่านนายอำเภอที่ประกาศให้ท้องถิ่นนะหัวหน้าส่วนราชการต่างๆในพื้นที่รับทราบ ที่เป็นทางการก็เพิ่งมาถึงผมวันนี้นะครับดังนั้นความผิดของ
อืม
เจ้าของตลาดนัดเนี่ยที่ ที่ ทำการฝ่าฝืนนั้นก็ถือว่าเป็นอยู่ในช่วงที่เรากำลังประกาศ
อืม
ทางเจ้าที่ตำรวจเราก็ไม่ได้ดำเนินคดีในข้อหาฝ่าฝืนคำสั่ง
อืม
ของเจ้าพนักงาน ตามพรบควบคุมโรคติดต่อ สองพันห้าร้อย ห้าสิบแปด นะครับ
ค่ะ
แต่ว่า ผมก็เลยไปถามผู้จัดตลาดนัดว่าทำไม ถึงให้มี การจัดตลาดนัดเมื่อวานนี้ทางผู้จัดนะซึ่งเป็นราษฎรที่ เป็นชาวลำปลายมาศก็บอกว่าหนูไม่ทราบทีนี้ผมก็เลยลองถามดูว่าเราจัดตลาดนัดเนี่ยการจัดตลาดนัดคลองถมถือว่าเป็นการจัดตลาดนัดประเภทที่ประเภท ชนิดหนึ่งซึ่งอยู่นอกอาคารได้รับใบอนุญาตไหม ผู้จัดตลาดก็บอกว่าไม่ได้รับอนุญาตแล้วก็ถามต่อไปว่าได้ทำตลาดนัดมานานหรือยังก็ได้รับคำตอบว่าได้จัดตลาดนัดมาหลายปีแล้วซึ่งกับผมก็เพิ่งย้ายมาลงตำแหน่งที่สภ.ทะเมนชัยได้สามเดือนก็เห็นว่าควรที่จะ ให้ผู้จัดตลาดนัดเนี่ยไปขออนุญาตให้ถูกต้อง ในขณะที่เราปฏิบัติหน้าที่อยู่นั้นก็มีพี่น้องประชาชนเป็นจำนวนมากพ่อค้าเป็นจำนวน มากเหมือนกันนะครับคนเป็นร้อยได้ถ่ายรูปถ่ายคลิปเจ้าที่ตำรวจเราในขณะปฏิบัติหน้าที่ซึ่งก็เกรงว่านะครับจะมีเกิดการเข้าใจผิดดังนั้นเมื่อตรวจสอบพบนะครับว่ามันเป็นความผิดซึ่งหน้าเกี่ยวกับเรื่องการจัดตั้งตลาดโดยรับอนุญาตซึ่งเขาละเลยมานานแล้วเราก็ได้เลย นำตัวมาสอบสวนที่โรงพักแล้วก็ได้แจ้งข้อหาดำเนินคดีไปนะครับซึ่งเป็นความผิดตามพรบสาธารณสุขปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะครับโดยการจัดตั้งตลาดโดยไม่รับอนุญาต
อืม
ส่วนพี่น้องประชาชนนะครับที่มันเป็นข่าวออกไปเพราะว่าผมเนี่ยก็มีเว็บไซต์ แล้วก็ Facebook เว็บไซต์ของโรงพักในการประชาสัมพันธ์ข่าวสารต่างๆที่เกิดในพื้นที่ก็เลยให้เจ้าที่ไอทีโรงพักสื่อไปยังพี่น้องประชาชนว่าการจัดตลาดนัดตอนนี้นะครับในพื้นที่ของทะเมนชัยเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายฝ่าฝืนระเบียบข้อบังคับตามประกาศของคณะกรรมการ ควบคุมโรคติดต่อจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ
เห็นด้วยค่ะ เห็นด้วยเพื่อที่ได้จะเป็นการ อะไรอ่ะ เอ่อเพื่อที่ไม่ให้โรคมันเผยแพร่อะไรเงี้ยออกไปอ่ะ
แล้วตลาดตามตลาดนัดต่างๆที่เขาหยุดอย่างเงี้ยมันจะมีผลอะไรไหมคะ
มันต้องมีผลกับพวกพ่อค้าแม่ค้าที่เวลาเขามาเขาก็ค่ะ เวลาขาดรายได้เขาก็ไม่อยากจะให้หยุดไง ขาดรายได้เขาก็บอกพวกนี้เขาก็บอกว่าเฮ้ยเห็นจะมีค่าผ่อนรถผ่อนอะไรอย่างเงี้ยไงเขาก็จะมีค่าพวกนี้ เขาก็เป็นผลกระทบของเขา
แต่แต่ว่าในภาพรวมนี่คือมันดีไหม
ดีค่ะ
อืม
มันก็ต้องช่วยกันเนาะช่วยสังคม
อืม
ไม่อยากให้มันเกิดโรคระบาดมันยิ่งเป็นมากกว่านี้
ค่ะ